พบกับโฟกัส Guppy ฟาร์มนะครับฟาร์มหางนกยูงกับคุณโฟกัสนะครับคุณโฟกัสครับว่าไงปลาตัวใหญ่ยังครับกำลังเพาะพันธุ์ใช่ไหมครับ อ่าให้ให้คนละหยิบมือนึงอ่า อ่าแล้วก็อีกโรยทั้งไปเลยครับ เดี๋ยวจะจัดที่ใส่ให้ใหม่ครับสำหรับน้องโฟกัส อันนี้พันธุ์ red tail อันนี้พันธุ์ mosaic red tail mosaic ครับหูช้างโมเสสหูช้าง red tail อันนู้นเอาเอาเยอรมันไว้อีกตัวนึงนู่นถังนั้นด้วย อ่าโอเคนะครับ สนุกไหมครับคุณโฟกัส แต่ที่วางสูงไปหน่อยนะครับ อ่าโอเคโอ้ เดี๋ยวผมจะลดมาให้คุณโฟกัสใหม่นะโอเคแล้วอยู่ใต้นี้ด้วยนึงครับผม นี่เลยนี่เลยนี่เลย อืมคุณโฟกัสครับ นี่น้องปลาทองเริ่มใสแล้วเริ่มมองเห็นตัวแล้วครับ อ่านั่นไง หยิบให้น้องเข้าไป อืมอ่าโอเค อ่าแล้วก็มาตอนเที่ยงมาให้อีกนะรอบนึงนะตอนเที่ยงเย็นหยิบมืองั้นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงให้อาหาร โปรตีนไรแดง เลยครับผม